กะหล่ำลุง เนี่ยแหละค่ะ กะหล่ำปีของลุง ลุงปลูกไว้ปลูกไว้บ่หลาย เพิ่นเพิ่นทดลองปลูกใหม่จั่งซี้นะค่ะ เพิ่นทดลองปลูกใหม่ แล้วป้าว่า เออ ทดลองปลูกเบิ่งจักซองเบิ่งถ้ามันเป็นรอบหลังเราจั่งค่อยลงหลายๆต้นเนาะ มื้อนี้ป้าก็เลยพามาเบิ่งว่า กะหล่ำของลุงปลูกถิ่มๆไว้นะคะ ใส่แค่ อ่า หยอปุ๋ยเคมีนิดนึงแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก นิดนึงบ่ค่อยได้ใส่บ่อยนะคะ นานๆที อันนี้ บ่ค่อยได้ฉีดยาฆ่าแมลงมันก็เลยมีบ้ง ป้าพามาเบิ่งสวนเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ โอเค มาค่ะมื้อนี้เข้าสวนนี่คือเก่าเนาะวันอาทิตย์ กะหล่ำลุงเพิ่นบ่ห่อ ป้าเลยว่าสิมัด มัดต้องเขามันสิห่อบ่ล่ะหึ ครั้งแรกที่ลุงเพิ่นปลูก กะหล่ำเด้อค่ะ ป้าจะลองเบิ่งแต่หมู่เพิ่นปลูกเพิ่นก็บ่ได้บ่ได้มัดดอกค่ะ โอ้ยบงบงบง ป้าเห็นป้ามัดขางนั่นมันห่อเขาดี ป้าก็เลยมามัดขางนี่ ลุงว่าบ่ต้องมัดมันก็ห่อดอก ป้าก็จะมัดไว้จังซี่นะคะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้ากับพาเข้าสวนอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ วันอาทิตย์ป้าพาเข้าสวน มื้อนี้พามาเบิ่งกะหล่ำปีของลุงเพิ่นปลูกไว้เพิ่นทดลองปลูกเพิ่นยังบ่เคยปลูกจักเทื่อกะหล่ำปี เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิทดลองปลูกเบิ่งซองหนึ่งถ้าเป็นจั่งใดเพิ่นจั่งค่อยสิปลูกต่อจั่งซี้นะจ๊ะ พอดี ป้าว่าเห็นใบมันตากออกป้าเลยว่าสิมาห่อข้าวลุงเพิ่นว่าบ่ต้องห่อบ่ต้องมัดข้าวมันก็ห่อเองดอก แต่ป้าก็เห็นป้าไปมัดไว้ตรงนึงตรงนั้นน่ะแล้วมัน มันห่อดี ป้าก็เลยว่ามันบ่หลายป้าก็เลยสิลองมัดเบิ่งจังซี่นะคะเดี๋ยวป้าจะให้เบิ่งใกล้ๆเด้อ นี่ บ่ได้ฉีดยาค่ะ บ้ง นี่ บ้งกินของลุง กำลังสิเริ่มห่อ ตรงนั้นป้าห่อไว้แล้วนะคะนั่นนั่นป้ามัดไว้ นี่ค่ะ นี่ ตัวนี้ก็งามค่ะ แต่ว่า บ้งกิน นี่มีหนอนเจาะค่ะ หนอนเจาะ อันนี้ป้าก็ดึงหญ้าออกเรื่อยๆเนาะ หญ้ามันหลาย นี่ค่ะ มื้อนี้พาคลิปนี้พามาเบิ่ง กะหล่ำปีของลุงเนาะค่ะ นี่ ลุงเพิ่นกล้า เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ ลุงเพิ่นกล้าใส่ไอ้ อันนั้นก่อนนะคะ กล้าใส่ไอ้ไอ้ที่กล้าเมล็ดพันธุ์น่ะค่ะ เสร็จเพิ่นก็ มาขุดตรงนี้แล้วเพิ่นก็เอา ออกจาก ไอ้นี่มา ออกจากไอ้ กระลอกมันนั่นน่ะมาปลูก นี่ต้นมะนาวที่ป้าปลูกไว้นี่ปนกันไว้ในนี่นะคะมะนาวต้นนี้ป้าก็ตัดออกจากต้นปลูกเลยบ่ได้ชำเหมือนที่ป้าบอกให้ฟังคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าจะไปเบิ่งพาไปเบิ่งตัวลุงเพิ่นเอาใส่ถุงไว้เนาะ นี่ค่ะ ตัวที่ลุงเพิ่นเอาใส่ถุงดำไว้ ป้าบอกว่ามันใหญ่แล้ว เอาไปลงแปลงได้แล้ว เพิ่นก็ยังว่าเพิ่นบ่ทันมีเวลานี่ค่ะ อันนี้เพิ่นเอาออกจากอันที่เพาะเมล็ดมันเนาะ แล้วเพิ่นก็เอามาลงถุงดำไว้ นะ ป้าบอกว่าเอา ไปลงแปลงได้แล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพิ่นว่า ค่ะ นี่ค่ะฝั่งนี้เริ่มห่อละนี่ อันนี้ป้ายังบ่ได้ปลูก นี่ป้ากะ ลุงเพิ่นปลูกแล้วก็เอา นี่ ขี้งัวขี้ควายใส่นะคะนี่ใต้หลุมเนี่ย ขี้งัวขี้ควายใส่ป้าบอกว่าให้เอาขี้งัวขี้ควายใส่ถอนหญ้าออก เพราะว่าสวนป้านี่หญ้ามันหลาย นี่ค่ะ เนี่ยลุงมันก็จะปลูกไว้ประมาณนี้นะคะ นี่นี่ก็จะมี ในสวนเฮาก็จะมีแทบจะทุกอย่างอ่ะนะคะ แต่ว่ามีอย่างละเล็กละหน่อยไว้ถ้ากินคือทดลองปลูกก่อนเพราะเฮายังบ่ทันได้เฮ็ดเต็มตัวว่า เฮาบางอย่างเฮายังบ่ทันเคยปลูกเฮาก็เอาลงมาลงทดลองปลูกก่อน ถ้าเกิดว่ามันเป็นจังไดเฮาสิได้ฮู้แล้วเฮาจะได้ พอเฮาปลูกแล้วเพิ่มขึ้นมันจะได้ฮู้ว่าจะต้องดูแลมันจังไดเนาะค่ะเนาะ นี่โอเคคลิปนี้มื้อนี้ป้ากับพามาเบิ่งกะหล่ำปีของลุงเนาะ จ้า เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ